สพฐติดอาวุธความรู้ให้เด็กไทยทุกคนอ่านออกเขียนได้ แก้ปัญหา Learning Loss ดอกเตอร์เกียรติทิพย์สุภวานิชรองเลขาธิการกพฐเป็นประธานเปิดงาน สพฐติดอาวุธความรู้ให้เด็กไทยทุกคนอ่านออกเขียนได้ เพื่อแก้ปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ของผู้เรียน Learning Loss ผ่านสื่อพัฒนาการอ่านและการเขียนภาษาไทย ตามที่สพฐได้กำหนดนโยบายที่มุ่งเน้นความสำคัญ เรื่องการอ่านและการเขียนภาษาไทยของนักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ ให้มีความเข้มแข็งต่อเนื่องและเป็นรูปธรรมสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษา สพฐ จึงได้จัดทำโครงการขึ้นเพื่อแก้ปัญหา Learning Loss ของผู้เรียน ผ่านสื่อพัฒนาการอ่านและการเขียนภาษาไทย พร้อมทั้งกิจกรรมการเรียนรู้ ประกอบด้วยแบบวินิจฉัยและชุดแบบฝึกซ่อมเสริมการอ่านและการเขียนภาษาไทย จำนวน เก้า เล่ม ห้าสิบเจ็ด ชุด โดยจะเผยแพร่ในรูปแบบเอกสารและออนไลน์ เพื่อเป็นเครื่องมือให้กับครูและนักเรียนใช้วินิจฉัยความสามารถในการอ่านและการเขียนของผู้เรียน นำไปใช้พัฒนาแก้ปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ของผู้เรียน และเผยแพร่ข้อมูลชี้แจงแนวทางให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาและมัธยมศึกษาทั่วประเทศ โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย ดอกเตอร์วิษณุทรัพย์สมบัติ ผู้อำนวยการสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษา ได้กล่าวชี้แจงถึงความเป็นมาของโครงการ นางผานิชทวีศักดิ์ ผู้อำนวยการกลุ่มพัฒนากระบวนการเรียนรู้ ชี้แจงแนวทางการนำกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อลดภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss สำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ รวมถึงผู้บริหาร ผู้เชี่ยวชาญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ศึกษานิเทศที่รับผิดชอบงานภาษาไทย สองร้อยสี่สิบห้า เขต และโรงเรียนกลุ่มตัวอย่าง สี่ ภูมิภาค จำนวน ห้า เขต ซึ่งดอกเตอร์เกียรติทิพย์สุภวานิช รองเลขาธิการกพฐได้กล่าวว่า เป็นภารกิจสำคัญของสพฐที่จะต้องเร่งส่งเสริมให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ทุกคน เพื่อแก้ปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ของผู้เรียน และนับเป็นโอกาสที่สำคัญที่ครูจะสามารถใช้พัฒนานักเรียนและดึงศักยภาพ เพิ่มโอกาสทางการศึกษาให้กับนักเรียน รวมทั้งเป็นเครื่องมือในการพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนอย่างต่อเนื่องต่อไป